วันนี้ก็รู้สึกแปลกใจได้เดินทางมาเดอะมอลล์ เห็นเขาปูพรมแดงๆ เห็นไหมครับ แปลกเหมือนกันนะ เดินเข้ามาตกกระจายเพราะว่ายังไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน เดอะมอลล์ตอนนี้ มันเป็นเดอะมอลล์ยุคปรับปรุงใหม่นะครับเขาก็เพิ่งเปิดมาเร็วๆนี้ วันนี้ก็เลยเดินมาเที่ยวดูว่าเป็นยังไง ก็ดีครับ อาหารการกินก็ยังเหมือนเดิม เพียบเต็มไปหมด เห็นไหมครับ บรรยากาศ โอ้คึกคัก นะฮะตอนนี้เราจะขึ้นบันไดเลื่อนหน่อย โอ้โหเสียงเพลง คึกคัก ขึ้นบันไดเลื่อน ไปเดินเล่นชั้นบนแต่ตรงนี้ไม่ทราบว่าอะไรฮะ ปูพรมสีแดงจะคงมี ใครมาเปิดงานหรืออะไรก็ไม่ทราบนะฮะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปชั้น2นะครับขึ้นไปชั้น2โอ้โห ตรงนี้จะมีพนักงานเยอะแยะไปหมด ตรงนี้เหมือนกับว่าเขาจะเปิดคอนเสิร์ตเป็นเวทีขนาดใหญ่เห็นไหมครับ นี่ฮะ เดอะมอลล์ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยนะครับ วันนี้มีโอกาสได้ข่าวว่า จะเปิดเดอะมอลล์ใหม่ก็เลยมาเห็นไหมครับบรรยากาศ เดอะมอลล์ที่ว่านี่คือเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะ อย่าเข้าใจว่าเดอะมอลล์อื่นเพราะว่าในกรุงเทพมันก็มีหลายเดอะมอลล์ วันนี้ก็เลยถือโอกาส เก็บภาพสวยๆเอามาฝาก เห็นไหมครับ โอ้โหเปิดใหม่ สวยงาม ลานตา นะครับ โอ้โห นี่ฮะเสื้อผ้าชุดสวยๆทั้งนั้นเลย เป็นเสื้อผ้าของคุณสุภาพสตรีจะมากกว่านะฮะ เห็นไหมฮะแขวนเต็มมีพนักงานยืนอยู่สวยด้วยนะ สวยงามมากเลยนะครับ เราจะขึ้นไปอีกนะ เราจะขึ้นไปชั้นที่เท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ก็ หิวข้าวว่าจะขึ้นไปชั้นที่เท่าไหร่ ชั้น6หรือชั้นอะไรนี่แหละ ว่าจะไปหาอะไรอร่อยอร่อย ลองชิมดูที่ว่า มันอร่อยขนาดไหน นะ คือผมเวลาไปไหนผมจะชอบไปหากินอะไรตามห้าง ที่น่ากินนะครับ ตรงนี้ก็ เป็น ก็เหมือนห้างทั่วๆไปนะฮะแต่เดอะมอลล์เนี่ยก็จะเป็นห้างขนาดใหญ่ นะครับ ค่อนข้างจะดังในกรุงเทพ โอ้ โห เห็นไหมครับ ถ่ายให้ดูตอนนี้กำลังขึ้นบันไดเลื่อนอยู่นะ ขึ้นลิฟต์ก็ไม่ไหวคนเต็มไปหมด ไอเราไม่อยากจะไปคอยคิวกับเขา นะครับตอนนี้มาถึง ชั้นที่เขาขายเครื่องเสียง บรรยากาศ รองเท้าอยู่ฉันไม่ เห็นไหมครับ นี่ขายอะไรขาย LG เห็นไหมครับ กำลังเปิด ตุ้มตำตุ้มตำอยู่นี่ เห็นไหมฮะ นี่พนักงาน LG น้องคนนี้สวยนะเห็นไหมครับ สวยน่ารักด้วยนิสัยดีดีนะฮะ นี่ครับ อันนี้คือซัมซุงโอ้เดี๋ยวก่อน นี่คือซัมซุงนะฮะ นี่พนักงานเขาเริ่มสนใจจะซื้อเครื่องซักผ้า นะครับนี่คือซัมซุง โอ้ยนี่ยี่ห้ออะไรเห็นไหมเนี่ยมีเสือเดินออกมาเนี่ย พาท่านดูเห็นไหมฮะ สวยงาม นะครับ เดินต่อ เดินไปเรื่อยๆหาของสวยๆดูซะหน่อย นี่มันชั้นไหนเนี่ย รู้สึกว่าหิวข้าวจะเดินไปดูซะหน่อย หายไปแล้ว ชั้นไหนบ้างมัน เดี๋ยว ขอเวลาสักพักนะฮะ เดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บนึง